เอาละจ้า วันนี้พบกับ Dead Space เกมเดิม เพิ่มเติมก็คือ กลับมา part 8แล้วนะจ๊ะ ใช่ไหม part 8เนาะ part 8อ้าวทำไมเขาไม่บอกล่ะ โอเค
Things are looking up. A military ship just docked in, the USM Valor.
เหมือนว่าทุก อย่างดีขึ้นแล้วนะ
I don't know what it was doing out there. It must have gotten our distress signal.
ไม่รู้ว่าอะไร มันอยู่ข้างนอกนั้น
We can't talk to it until the comms array is fixed.
เราคุยกันไม่ได้นะ
I'm gonna hack the door to communications for you.
จนกว่า คอมพิวเตอร์อะไรจะถูก ซ่อม
Get in there and find the comms control station.
ไปหาที่ control station ด่วนเลย โอเค ผมไม่ได้เล่นมา โอ้โห กี่วันแล้ววะเนี่ย เป็นปี ไม่ถึงปีหรอกล้อเล่น แป๊บนึงนะ ชุดนี้เลเวล3แล้วเนาะ น่าจะ3โอเค เดี๋ยวผมขอรื้อฟื้นความทรงจำแป๊บ ไป ก็ดีเปิดประตูเหมือนเดิมโจโจ้ด้วย quest ของเราคืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะ เอ๊ะ ใครร้อง <laughs> อย่านะจ๊ะ ฉันยิงนะจ๊ะ เดี๋ยวเข้า shop แป๊บนึงนะ โอเค โอ้โห ดีนะมาเช็คก่อน ไม่มีกระสุนปืน กระสุนหายากยิ่ง เอ๊ะ เหมือนกับว่าตรงนี้ที่เราเจอลุง โอ้ยโยโยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮ่า ฮ่า เอ้ย แขน โอ้เยอะจังวะ เยอะจังวะ เอ้ย โห โห โคตรเยอะ อ่ะ ยิงหนึ่งได้ถึงสองโอ้ยแป๊บนึงนะ อ้าย เอ้ย ตัดขาด ตัดขาดจากโลกภายนอกเอ้ย เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าย่าเฮ้ย เฮ้ยลุงอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนเยอะเยอะเยอะ เยอะ เยอะ เยอะจัด ตัดขา ตัดให้ขาดชับชับ อื้อ ไอ้นี่ยังไม่นอนอีก <laughs> โคตรอึด มา ลุงหมา น้าหมาน้าหมา น้าหมา ตัดขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอวะ อุ้ยอึดจัด
Quarantine lifted.
Quarantine detected เก็บของก่อน มันเยอะมากๆเฮ้ยผมขอเบาเสียงแป๊บนะ โอเค แหมพอดนตรีขึ้นก็ดัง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  ดังมาก ดังที่สุด ไป ต้องกดปะต้องดิ ไปชั้นไหนอะ ไปดูชั้น2ก่อน เอ๊ะ ชั้น3ก็ได้ เขาไม่ให้เราขึ้นชั้น2เราดูชั้น3
Isaac, the door to communications is open.
ไอแซค ประตูเปิด แล้วนะ
But I've been getting some weird feedback spikes on the local comms.
แต่เห็นว่ามี อะไร
I think someone's listening in on us, so be careful.
ประหลาดๆอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันว่ากำลังมีคนแอบฟังเราอยู่นะ โอเคเติมก่อน กุ๊บกุ๊บ โอเคชั้น3ถูกต้องถั่วต้ม อยากได้กระสุนน่ะ โอเค plasma cluster โอ้ย เผลอเหยียบ โอ้โห credit card plasma cluster กระสุน โอเคมีเยอะอยู่ อย่างวะเนี่ย เออเออ เออ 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 อ่า เออ ตัดให้ขาด ว้า โอ้โหเยอะจัด อย่างเยอะแอบยิงแอบยิงแอบเนียน แอบแซบ ยิงดิครับ เออเออไอ้ ลูกหนวดลูกหนวดน้าหนวดเฮ้ย ยิงดิยิงดิพ่อยิง เฮ้ยไม่โดนวะ เอามือ เอ๊ะเหลือหนวด เหลือหนวดนี้เหลือหนวดนี้เอ้ย ฮ่า โอ้โหกระสุน ได้อีกหนึ่งชุด ได้อีกหนึ่งชุด ไปไหนต่อ ทางนี้ไปได้ ขอแม็กได้ไหมสวย นั้นล็อกโอเค หุย เพื่อน อ๋อ ตัวอีหยังวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัด ตัดตัด ตัด เอ๊ะ ทำไมมันยืดอย่างนั้นล่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีน้องหมึกด้วย โอ้โหกระสุนยิงน้อยๆ ตังก็หมดซื้อกระสุนก็ไม่ได้ โอเค อุ้ย ไปดูเลยปุ้ม ปุ้ม เคลียร์ทาง ออกไป กึ่ง โอเคเราต้องขึ้นข้างบนเดี๋ยวผม ดูเบนช์นี่แป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเคมีหนึ่งโหนดอัพไปเรียบร้อย แต่ก็อัพไม่โดน ความแรงของปืน ความแรงของปืนที่ขั้นสุดท้ายเลยไม่เป็นไร เอ๊ะรออยู่เหรอ
Communications log. First comms operator Bailey reporting.
อันนี้
The ship is under attack, but request to issue a distress call has been repeatedly denied by Captain Mathius.
ยานกำลังถูก โจมตี
He won't say it,
เขาไม่ยอม พูดอะไร เลยแต่เหมือนก็
but everyone on the bridge knows why. This is an illegal operation in a prohibited system.
ทุกคนรู้ว่าทำไม
We've all known for months, and we kept our mouths shut. Not anymore.
ไม่อีกแล้ว
Mayday! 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 This is USG Ishimura.
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
This is...
นิยานอิชิมุระ
What the hell?
อะไรกันวะเนี่ย วิโนดว่ะ
I don't believe this. The whole comm system is offline.
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
Now we've gone too far. Bailey out.
โห พาไปไหนเนี่ย ทำไมเร็วจังวะ โคตรเร็วอ่ะ อุ้ย อุ้ย ขนลุก อะไรวะน่ะ ว้าว สวยเลยเก๋ ไป ปึ๋ง
Communications array offline. A service technician has been notified.
ระบบ ออฟไลน์
That comms array is in bad shape. We need at least 6 working dishes for a strong enough signal.
เฮ้ย กระทืบดิ
Make sure they're aligned symmetrically so there are no power gaps.
กระสุนสวย สวยสวย air can ว่ะ โอเคเราต้องไปประตูนี้เดี๋ยวขอสำรวจ ฉันขอสำรวจได้ไหมจ๊ะ กูดกูด นี่อะไร Communication Array Offline โอเคเราต้องไปเปิดอันนี้นะ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะเป็น ระบบปฏิบัติการสักอย่าง กระสุน สวยงาม ต้องแบบนี้สิจ๊ะโหนดมาเออเฮ้ยแจกโหนดเยอะจังวะ โอ้ยไม่เอา โอ้ยไม่เอา อยากได้พลาสมาคลัสเตอร์ สวย ไป ลุย ลุยเดียว ตอนนี้มีของไหม มีวะ นิดเดียวไป โอ้ยเราต้องเข้าไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เจ๊ เจ๊อือ อือ อือ ตายยัง ไม่ตาย โอ้โหถึกทน ไงต่อ โอเค เดี๋ยวเรา โอ้ยไฟนี้ไปดูไม่ได้ เฮ้ยยิงไม่โดนเลย เจ้าหมาเจ้าหมาน้อย หมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย ศูนย์สวย ไงต่อ โอเคเดี๋ยวเรา ดูพวกนี้ก่อน คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ ยกขึ้นหรอ แล้วไงต่อ Danger Danger เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผม หาวิธีแก้แป๊บหนึ่ง เครื่องออฟไลน์แล้วเราทำไงอ่ะ เสาพังหรอเดี๋ยวนะ ทำยังไงวะ ไม่มี power อะตรงเนี้ยมันไม่มี เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ยังไงวะเนี่ย ไหนขอดูก่อนสิ เดี๋ยวนะ ไม่เข้าใจนิดหน่อยแต่งงมากๆอันนี้ถูกต่อเดี๋ยวลองอันนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ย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 หลุดหลุดหลุด นี่เร็ว ลงไป ไม่ลงว่ะ ไม่ลงล็อก เอ๊ะ ไงต่อล่ะทีนี้ ไหนดูสิ ทำไงอ่ะ Communication Control เอ๊ะ มี2เครื่องนั้นหรอ อ๋อแสดงว่าต้องเอาสีแดงๆที่มันไม่ activate มาแน่เลย ผมว่านะ บินไป วู้ฮู้ชนปึกเฮือ โอเคเดี๋ยวลองเสียบอันนี้สิ น่าจะ work ไงต่ออ่ะ เอ๊ะ อ๋อต้องต่ออีกอันหรือเปล่า ไหนดูสิ ก็ไม่เกี่ยว เอ๊ะ อยู่เนาะ หรือว่ามันจะต้องทำให้สีเขียวข้างในตรงกลาง เออเป็นไปได้เป็นไปได้ อันนี้1กับ2ใช่ไหม3ก็อันนี้ที่ active อยู่ โอเค เอามาข้างในเลย บินไปสิครับปึ๊บ ข้างใน active เหลือฝั่งขวาอันนู้น อันนู้นเลย ไป อู้ฉันจะพาเธอลอย เอาไปแทนอันไหนอ่ะแป๊บหนึ่งนะผมว่าอันนู้นโอเค เฮ้ยมันกระเด็น อาจารย์มานี่ ผิดอัน ผิดอัน โอ้โห ไม่ถึงอีก อ๋อบินซ้ำบินซ้อน ไปโน่น อันนู่นเลย นู่นเลยนู่นเลย เฮ้ย จาม จานช้อน นั่นมันจาน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค เสียบลงที่รูนี้ แล้วก็ อีกหนึ่งงานคือทางขวาที่ activate อยู่ อันนี้ อันนี้ ขึ้นมา เอาไปเสียบ ตรงไหนวะ ตรงนู้น โอเค บินไป เสียบ จืบ เย่
Messages can now be received.
ถั่วต้มว่ะ การเดาของ ผม
That's it. It's working.
นั่นแหละ มัน work แล้ว
Get back to communications and use the control panel to send our coordinates to the Valor.
กลับมา ที่ ฐานบัญชาการเดี๋ยว นี้ โอเค กลับทางไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอ ทางนู้น ไป เอ๊ะ ตรงนี้มีของด้วยเหรอ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ฐานบัญชาการหรอมั้ง ไป อัลโลเจอ
Exiting zero gravity.
Exiting zero gravity ผมว่าไม่น่ากลับดีว่ะ ไม่น่ากลับได้ดี เอาอยู่แค่นี้เองเหรอ เอ๊ะ มมปหสวย เครื่องส่งสัญญาณมั้งนะ
This is USM Valor, widecasting on all frequencies to USG Ishimura in response to your SOS.
นี่คือ USM Whaler เราได้
We picked up your escape pod number 47 and are en route to your position.
รับคำขอช่วยเหลือของคุณแล้ว
This message will repeat every 30 seconds until you respond.
เรากำลังไป ที่ ตำแหน่งของ คุณ โอเค
What?
อะไรนะ
Isn't that the escape pod Hammond jettisoned?
อะไรอ่ะ
One of those things was on board. No.
สิ่งนั้นมันกำลังมากับเรา ด้วย
No, this isn't going to happen.
ไม่ ฉันจะไม่ให้เกิดขึ้น อีก
USM Valor. Come in, Valor.
USM Whaler ตอบด้วย Whaler
Our signal isn't strong enough. I'm going to open the blast doors to boost the signal.
สัญญาณ เราแรงไม่พอ เราก็ต้องไปเปิด
Blast door blockage detected.
อะไรอะ
Please contact a repair technician.
ประตู กำลังปิด
Shit! Isaac! There's something big on the hull of the ship, directly above the comms array.
แหวนละ ไอแซค มีอะไรใหญ่ๆ
Something organic.
กำลังบังยาเรา ไม่รู้
I don't know what it is, and I don't care.
ฉันไม่รู้ว่า มันคืออะไรแต่ฉันไม่
We have to get the doors open to transmit to the Valor.
สนใจหรอกนะ เราต้องเปิดประตู นั้นให้ได้
You should have a clear shot from ADS Cannon 48.
นายต้อง
Get to the cannon and blow it out into space.
เคลียร์ทาง ที่แคนนอน48เหรอ อะไรสักอย่าง เหมือนกับว่า ส่งสัญญาณ SOS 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 แล้วก็มีอะไรไม่รู้มาบังสัญญาณไว้ เพราะว่าสัญญาณมันแรงไม่พอ ไป หาทางกลับบ้าน วิตัวอะไรอ่ะ ลากอย สรวยสวยแก่ถึงแล้วจ้า มันจะมี โอ้โหมีเซอร์ไพรส์นี่ไงเรา นี่ไงเรา เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ กระสุนจะหมดอ่ะ ตังเรามีเท่าไหร่อ่ะ 10,000อัดเงินให้หมดอัดเงินอะไรอัดกระสุนให้หมดเดี๋ยวผมอัพแป๊บหนึ่งนะ โอเค ปืนเรา เข้าขั้นแรงสุดแล้วอัพเต็มหมดสุดยอด ไป เก็บโหนดมาตั้งนาน โหนดหายากยิ่ง แม็กโหลด ไปสิจ๊ะ โอเคถึงแล้ว เอ๊ะ หลอกโดนหลอกโดนหลอกเสียง พลาสมาคลัสเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยแอบหรอ ไม่ให้เล็ดลอดสายตาฉันไปได้หรอก Gravity อีกเหรอไม่นะไม่ใช่ยังไม่ save เฮ้ย node สวย โอ้ยิงปืนอีกแล้วเหรอ ยิงก็ยิง โอ้
Manual override initiated.
อุ้ย ถูกอะไรครับเนี่ย ยิงแรงแจกโชค เฮ้ยมันคือตัวที่เราสู้ด้วยหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่ โอ้ อะไรวะเนี่ย ยิงยิง ระเบิด มองโคตรยาก ยิงโคตรยาก ระเบิด เฮ้ย มันไม่ขาดสักอันเลยวะ
Warning. Hull integrity below 50%.
เฮ้ย 30% เออ ขาดบ้างดิ เอ้ย กูไม่ขาดเลย
Warning.
ว้า
Hull integrity critical.
เออขาดแล้ว ยิงให้ขาดชับชับชับ ชับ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  ชับชับชับ ชับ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  โอ้ยขวาขวาขวาจะโยนขวาจะโยน ขวาจะโยนเหรอจ๊ะ ไม่โยนหรอกจ้า อาจะ เฮ้ยระเบิด อุ้ยโดนสะบัดโดนสะบัด อยู่ซ้ายกับขวาเลยเว้ย อุ้ยขาดแล้วเหลืออันเดียว มาขึ้นมา ขึ้นมา อีกพวงเดียว โอ้ยขาดยากขาดเย็น ปับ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  ปับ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  ไม่ขาดสักทีวันเนี้ย กระดาษมันทู่กระดาษทู่เลย มีดมันทู่ ไปซะแล้วโอ้โห ฝังลากลึกเลยนะเนี่ย
Communications array blast doors.
ดูดิ ตัวเบลอเลยอ่ะ
USM Valor, this is Kendra Daniels on the USG Ishimura. Come in.
ตอบด้วย
Do not open the escape pod.
อย่าเปิดทาง หนี
USM Valor, this is Kendra Daniels on the USG Ishimura. Come in.
ตอบด้วย
Do not open the escape pod.
อย่าเปิด
Damn it!
ทางหนี
Respond!
อ้าว ชี้หายแล้ว
Why did they open the pod? Damn it.
จะเปิดประตูทางหนีทำไมเนี่ยเวนเอ้ย เฮ้ย
Oh my god.
พระเจ้า
It's headed right for us. Isaac! Isaac! Get the fuck out of there!
เอาไอแซคออกจากนั้น โอ้โหไม่ทันแล้วจ้า
Wish I could just talk to someone.
ฉันอยากจะคุยกับใครสักคน
It's all falling apart here.
Isaac.
ไอแซค
Isaac, <coughs> are you there?
ไอแซคนายอยู่ไหม
Thank God you're all right.
โอ้ขอบคุณพระเจ้านายยังรอด
I've been trying to reach you. Someone's been blocking my rig signal remotely.
ฉันพยายาม ติดต่อนายแทบตาย
<coughs> A crash must have interrupted the signal block.
การชนครั้งนี้มัน
Hammond, where have you been?
อะไรเนี่ย แฮมมอนนายไปไหนมาก็ยังรอดนะแบร์
Surviving. Barely.
รี่
I found some med supplies and patched myself up.
ฉันเจอยา
Listen.
สำรองบางอย่างฟังนะ
I'm calling abort on the mission.
ฉัน
Fuck the CEC and fuck the chain of command.
บอกให้ ยกเลิก ภารกิจนี้ซะ
We have to get the hell out of here.
เราต้องรีบออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด
I think I've located a shuttle on the crew deck. Flight log says it needs a new singularity core, but we can probably salvage one from the Valor.
การบินบอ กว่าเรา
I can see the tail end of it sticking out from the side of the Ishimura.
อะไรวะเนี่ย
I'm headed down there now to find a way inside.
ฉันจะลง ไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย
I'll meet you there.
เจอกันที่นั่นนะ
Hammond out.
แฮมมอนเลิกกัน
Isaac, if what he says is true about the shuttle, we might have a chance of getting out of here.
ไอแซค ถ้าเขาพูดมันเป็นเรื่อง จริงนะ
Head to the cargo bay and see if you can help Hammond.
เราต้องรีบออกจากที่ นี่โดยเร็ว ไปที่ เก็บ
In his condition, he may not last long.
คลังสำรอง อะไรวะที่อ่านไม่ทันเลย ยานพัง ยานพังแล้วไง ไปต่อ อยากไม่หยุดยั้ง โอเคทางนี้ เหมือนกับว่า ยานที่เขาจะมาช่วยเรามันเขาไอ้มันอะไรมันเขาไม่รู้ว่า มีพวก เอเลี่ยนอยู่บนยานด้วยนะเขาก็เลย รีบออกมาแล้วก็สงสัยเปิดทางออกมาแล้วเอเลี่ยนก็เลยเข้าไป ก็เลยโดนรับประทาน ไป ตอนนี้เราต้อง หาทางออกจากที่นี่ คือหามาตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ยังไม่เจอเลยทางออก เฮ้ยน้องหนวด น้องหนวด อะไรวะเนี่ย น้องหนวด เฮ้ยนี่อีก ไอ้น้องหมึก ทืบดิครับเอ้ยโอ้โห รุนแรงจัด ไป ทางนู้น กลับทางเก่าที่เก่าเจ้าเดิม ขึ้นลิฟต์ ต้องไปที่ชั้นเราต้องขึ้นชั้น1ป่ะ ผมไม่แน่ใจว่ะ ชั้น1แล้วกัน ชั้น1เอาชั้น1แล้วเราไปกดชั้น2 เฮ้ โอ้โหมีเสียงต้อนรับเลยนะ เสียงต้อนรับ เขาจะ เฮ้ยหยุดก่อน ใจช้าใจช้าไว้นะ ตัด ตัด อุ้ยมันแยกชิ้นส่วน เฮ้ยสลายโต๊ะสลายโต น้องหมึก น้องแมงมุม โอ้โหโอ้โหโอ้ย โหมีเป็นร้อยเลยอะ เฮ้ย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 ขนลุก <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห ถ้าเดินมันขนลุกมาก เปิด หวงของ โห ขอแม็กหน่อยขอแม็กหน่อย โอเคได้ยา ไป ทางนี้สวย เข้าช็อปแป๊บ โอเคหมดตูด มีอยู่30,000กว่าหมดตูดโอ้ยได้แม็กมาเยอะอยู่50กว่าแม็กโอเค ไปเลยไปด่วนแถวนี้น่าจะมีนั่นไง โอ้ยลุงลุกน้าอ้วน อะไรเต็มไปเบิร์ด ไปเบิร์ด เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง มานี่เลยเจ้าหนูน้อย อย่ามาแอบ ของเปิด สวยได้แม็ก โอเค จบ chapter 8หรือเปล่า chapter 8หรือเปล่า เย้